สวัสดีจ้าว่ายงามๆเจอกับ Kenny นะจ้าทุกคนมาทักทายกันเข้าครัวกับ Kenny สำหรับวันหยุดนะจ๊ะวันนี้ Kenny จะทำเมนูอ่า อ่าซอสกระเพราสำหรับอ่ากระเพราหมูเนาะทุกคนแล้วใช้ซอสสำเร็จเนาะทุกคนนี่คือซอสกระเพราสำเร็จเนาะซื้อมา อ่าสำเร็จทุกคนละกะ เราจะผัดกะเพราอ่า ใส่หมูใส่ซอสกะเพราโอ้ยกันเนาะทุกคนหน้าตาอืมแล้วก็จะทานกับสปาเกตตี้เนาะจ้าทุกคนกับบ่มีหยังหลายเนาะจ้าก็มีหมูสันในคอหมูนะจ๊ะทุกคนแค่นี้หมักเรียบร้อยเนาะก็คือหมักใส่ซอสใส่เกลือใส่พริกไทย อ่าใส่ซอสซอสซีอิ๊วขาวเนาะทุกคนซีอิ๊วขาวฝาเขียวเนาะทุกคนแล้วก็ซอสหอยน้ำตาลลงไปเราหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงให้เข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะจากสูตรแค่นี้เด้อจ้ะทุกคนแล้วก็มีซอสเนาะซอสสำเร็จเนาะจากทุกคนนี่แหละ ซอสกระเพราก็ง่ายๆจ้าตามสูตรเนาะก็จะใส่ผักเนาะจะมีต้นหอมมีแครอทมีหอมแขกเนาะทุกคนหอมหัวใหญ่ก็ได้นะคะแล้วก็มีซูกินี่เนาะบวบซูกินี่แล้วเราก็จะมีพริกหวานเนาะจ้านี่เลยจ้าขั้นตอนง่ายๆเนาะอันดับแรกนะคะเราก็จะใส่ น้ำมันลงไปนะทุกคนใส่น้ำมันลงไปเนาะจ้าแล้วเฮาก็จะเปิดไฟแล้วเด้อจะเด้อทุกคนเนาะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเนาะจ้าแค่นี้ก็จะใส่ อ่า หอมอ่าแขกลงไปบางส่วนเนาะจ้าไปเจียวให้เขาหอมก่อนเนาะจ้าทุกคนเนาะ ให้น้องเขาหอมก่อนเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปจ้า จ้าพอหอมเราเริ่มแบบว่าเจียวไปสักพักหนึ่งกับน้ำมันแล้วหอมเนาะทุกคนเฮาก็จะใส่เนื้อที่เฮาหมักลงไปเลยเด้อจ้าทุกคนเนาะ ใส่น้องเขาลงไปผัดให้เขา หอมเนาะจ้าทุกคน วันนี้ได้เนื้อหมูมาแบบว่าเนื้อหมูมาหอมมากหอมหอมไอหอมมากเนื้อหมูมาสันในคอหมูมางามมากจ้าจ้าจากห้างเนตโต้เนาะทุกคนแบบว่า เนื้อเขาแบบงามแห้งจ้าคิดถึงเนื้อทอดอยู่นะจ๊ะถ้าเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ จ้าพอเนื้อหมูเริ่มสุกนะจะทุกคนข้นขโมงโขลงเครงเนาะจ้าเราก็จะใส่ซอสกระเพราสำเร็จรูปลงไปเนาะจ้าทุกคน ใส่ลงไปเลยเนาะจ้าแล้วก็จะพัดน้องเขาให้เข้ากันดีเนาะจ้าทุกคน ผัดให้เขาหอมเนาะให้เข้ากับซอสเนาะทุกคนนี่เลยจ้าเมนูแบบง่ายๆเนาะจ้าขั้นตอนต่อไปจ้า จ้าในขั้นตอนนี้นะจ้าเราจะชิมรสชาตินิดนึงเนาะจ้าเพราะว่าเนื้อหมูทุกอย่างเท่ากับปรุงหมักเรียบร้อยเนาะจ้าเราแค่ใส่ซอสลงไปแค่นั้นเนาะทุกคนเดี๋ยว Kenny ลองชิมจ้า อืม น้องเขาออกรสชาติ เค็มนิดนึงเนาะทุกคนเราจะตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เราไม่จะไม่ปรุงอะไรมากเลยนะจ๊ะทุกคนนี่แหละจ้ะเนาะ ก็คือ ก็คือได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเนาะจ้าเราก็จะใส่ เราก็จะใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยจ้า อ่า ใส่แครอทใส่ อ่า ต้นหอมนะจ๊ะทุกคนหั่นซอยเนาะ หอมแขกเนาะจ้าซูกินี่ลงไปจ้า ใส่ลงไปเลยจ้ะที่เราเตรียมไว้เนาะทุกคน แล้วก็ลดไฟลงนะคะ หลังจากนั้นเนาะเฮาก็จะ ไอพัดน้องไป ไม่นานนะจ๊ะ อย่าให้ผักสุกมากเนาะทุกคนมันจะเละเนาะ มันก็เป็นตาแสบตาหยังอยู่ได้ละจ้ะทุกคนเห็นบ่นี่ นี่เลยจ้าเมนูง่ายๆเนาะทุกคนเบิง ผัดออกมาละสีสันน่าทานอยู่นะจ๊ะทุกคน ทานกับข้าวสวยก็อร่อยนะจ๊ะไข่ดาวสัก อ่าสักอันใบเนาะจ้ะทุกคนกับราดกับข้าวสวยเนาะก็แซ่บแต่วันนี้ Kenny จะทานกับสปาเกตตี้เนาะจ้ะทุกคนเนาะอืมเว้าไปกับบไดแนมกล่องเด้อจ้ะ วันนี้ Kenny จะทานกับสปาเกตตี้อุ้ยทุกคนมัน มันเลิศมากอยู่นะ หอมนะจ๊ะเนี่ยทุกคนอืมเดี๋ยว ผัดน้องเข้าไปแป๊บหนึ่งเนาะจ้าเพื่อให้ผักอย่าให้ผักสุกมากเนาะหลังจากนั้นก็อ่าเรียบร้อยสำหรับตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะรสชาติก็ Kenny คิดว่าน่าจะโอเค อืมรสชาติใช้ได้เติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อยเพราะว่าเนื้อเขา รสชาติค่อนข้างจะเค็มจากการหมักหมูเนาะทุกคน เมนูนี้เราไม่ได้ปรุงอะไรมากนะจ๊ะ มีซอสแล้วก็เนื้อที่เราหมักก็คือรสชาติเราได้อยู่แล้วเนาะทุกคนแล้วหลังจากนั้น เราก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปนิดหน่อยนะจ๊ะทุกคนเนาะเมนูง่ายๆเนาะจ้ะ เสร็จแล้วจ้าเราก็ปิดไฟจ้าตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้ะทุกคน เดี๋ยว Kenny จะเสิร์ฟกับสปาเกตตีเนาะจ้า อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เมาส์มอย กินสปาเกตตี้ผัดกะเพราหมูเนาะจ้าผักรวมนี่แหละจ้าแซ่บๆเนาะจ้าทุกคนกะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้น้อง Kenny เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีจ้า